สวัสดีครับ ครับกลับพบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Seven Knights เนาะแล้วผมยูเซมนะครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับตอนเย็นนะครับของวันอังคารที่ 11 เนาะพอดีนะครับพี่มีกิจกรรมนะครับที่จะมาแนะนำนะให้ลองไปร่วมกิจกรรมกันดูนะครับเป็นกิจกรรมในการกรอกแบบสำรวจให้กับ CM Ahri นะครับตรงนี้ไม่มีภาษาไทยนะเพราะฉะนั้นนะครับ Exclusive เฉพาะที่เป็นเว็บภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับโดยที่ระยะเวลากิจกรรมเหลือประมาณ 1 วันกับอีก 19 ชั่วโมงนะครับขออภัยนะตรงนี้เพราะว่าพี่เห็นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วล่ะแต่ว่าพี่ไม่ได้มาทำตัวที่เป็นคลิปมาแนะนำกิจกรรมนี้นะครับก็ ง่ายๆนะครับคือ CM Ahri นะครับตัวนี้นะก็อยากทราบว่าเรามีอัศวินที่ชื่นชอบเป็นตัวไหนบ้างนะครับโดยที่กิจกรรมนี้นะครับถ้าเราไปกรอกนะเราจะมีโอกาสได้รับใบเลือกอัศวิน5ดาว1ใบฟรีทันทีนะครับแจกมาที่อีเมลของเราเลยนะครับ ก็ระยะเวลาหลังจากอัปเดตครั้งต่อไปเนาะเมื่อทราบผลของรางวัลนี้แล้วนะครับ โอเคถ้าใครสนใจนะครับตัวนี้นะครับเราจะไปดูกันทีละข้อเลยนะเกี่ยวกับการเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับ1คือเราจะต้องเลือกอัศวิน5ตัวนะครับมากรอกในแบบสอบถามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับนี่คือข้อที่1ข้อที่2นะครับถ้า3ใน5ตัวของเรานะครับติด top five นะครับที่มีคนโหวตมากที่สุดนะครับตรงนี้นะ คุณนะครับก็จะได้สิทธิ์นะครับในการรับของรางวัลนี้ทันทีเลยนะครับฟรีๆและมีเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับถ้าได้อธิบายเกี่ยวกับการเลือกของเราไปบ้างสักเล็กน้อยนะครับก็จะมีสิทธิ์ได้รับมากกว่านะครับสำหรับคนที่ไม่ได้กรอกอะไรตรงนี้นะครับทุกอย่างอยู่ในแบบ survey ข้างล่างนะครับอันนี้คือ3เงื่อนไขที่เราจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปของ หนูเอรินนะครับตรงนี้นะก็เป็น top five ของเอรินนะครับมีเอลิสนะครับมีรูดี้นะครับราเชลนะครับ เอ๊ะไม่รู้ว่าตัวไหนนะ <laughs> เดี๋ยว อลิสรูดี้ราเชลยอนฮีอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับมีโน้ตเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ต้องกรอกชื่ออัศวินที่อยู่ในเกมให้ถูกต้องนะครับข้อ1นะครับข้อ2นะครับ ตัวอัสการ์ดนะครับ collaboration นะครับแล้วก็อื่นๆนะครับ My Zero น่าจะเป็นอื่นๆนะแต่ขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับในส่วนของทวีปอาเดนะครับหรือว่าอัสการ์ดเมื่อกี้นะครับการร่วมมือนะครับแล้วก็อัศวินอื่นๆตัวนี้จะไม่ถูกนับนะครับในกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็จะมีอัศวินพิเศษนะครับอัศวินทั่วไปแล้วก็ทวีปไอชานะครับที่จะถูกนับนะครับ ในส่วนของการกรอกชื่อต้องกรอกให้ถูกนะครับและชื่อที่เราจะต้องกรอกนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับอย่างที่เขาได้โน้ตไว้ในข้อที่1นะรูดี้อย่างนี้ถูกต้องนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรูบี้อย่างนี้ผิดนะครับคือตัวอะไรไม่ทราบนะรูบี้เป็น gem นะครับไม่ใช่ตัวรูดี้ที่เป็นอัศวินที่เป็นเซเว่นไนท์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครไม่มั่นใจว่าชื่อภาษาอังกฤษเราจะถูกนะครับพี่แนะนำให้น้องไปเปลี่ยนตัวที่เป็นไปเปลี่ยนที่เป็นภาษาก่อนนะครับให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับโหลดกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะเราเอาชื่อนั้นนะครับแต่ถ้าใครค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าภาษาอังกฤษเราถูกต้องแน่นอนนะครับก็สามารถกรอกได้นะโอเคนะครับ ต่อไปข้อที่3นะครับเอรินนะครับ include ไว้ในกิจกรรมนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่แนะนำนะ1ใน5ของน้องนะครับควรจะใส่เอรินเข้าไปด้วยนะครับตัวนี้นะเอรินนะครับก็คือนี่นะครับสาวน้อยเอรินคนนี้นั่นเองนะครับต่อไปนะครับโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตัวนี้มีตกนิดหนึ่งนะครับต้องขยายปะอ่ะนี่นะครับ ผู้ชนะนะครับจะถูกประกาศนะครับหลังจากที่กิจกรรมนี้เสร็จสิ้นแล้วก็คือการอัปเดตในครั้งหน้านะครับก็คือวันพฤหัสนะ รางวัลนะครับจะถูกส่งไปที่ mailbox ของเรานะครับ คุณนะครับจะต้องใส่ตัวที่เป็น ID ที่ถูกต้องนะครับที่เราจะเข้าร่วมกิจกรรมอันนี้นะครับ แล้วก็ถ้า ID นี้ผิดก็จะไม่ได้รับของรางวัลนะครับ ID คืออะไรคืออันนี้นะครับ Save Rio ของพี่คือ Save Rio นะพี่ก็จะใส่ชื่อนี้ไปนะครับใครที่เป็นภาษาไทยก็อาจจะมีปัญหานิดหนึ่งนะครับนะที่พวกที่เล่นตัวภาชนะแบบแปลกๆนะครับอาจจะมีปัญหานะครับอันนี้ต้องดูกันเองบ้าง <laughs> อันนี้ช่วยไม่ได้นะครับเนาะมันคือ ID ตัวนี้นะครับ โอเค ในส่วนของกิจกรรมนะครับเราจะไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับตรงนี้นะก็จะมีกรอกนะครับ5ตัวนะครับ1 2 3 4 5นะครับแล้วก็ข้อ6นะครับทำไมเราถึงเลือก5ตัวนี้นะครับก็อธิบายไปแต่ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับทั้งหมดนะเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ ID ของเราคืออะไรนะครับและสุดท้ายนะครับเซิร์ฟเวอร์ของเราคืออะไรนะครับส่วนใหญ่คนของพวกเรานะครับจะเป็นเอเชียนะครับนะไม่ใช่ global นะครับมาเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน พี่ไม่ได้คิดเลยนะเอาจริงพี่ไม่ได้คิดเลยนะครับแต่ว่าเริ่มมานะครับก็ต้องเป็น สาวน้อยง่วงนอนนะครับยอนฮีนะครับของพี่นะก็เป็นยอนฮีก่อนนะครับ หลังจากพยายามรวบรวมข้อมูลแล้วนะครับก็มีหลายๆตัวนะตัวนี้นะครับเป็นของภาษาอังกฤษนะครับ พี่เอาเป็น หาแป๊บ ตัวไหนน่ารักมั่งอ่ะเดี๋ยวกันนะเซอินละกันนะครับเซอินจูฟี่นะครับของพี่นะครับเซอินตัวที่2นะครับจูฟี่นะครับ แล้วก็ เราต้องคงคอนเซปต์นะครับ โรโรนะครับลืมไปต้องมีเอรินเนาะเอรินนะครับเอรินด้วย แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะครับหนูน้อยเอรินต้องเป็นตัวที่2นะครับ เดี๋ยวนะครบยังวะอีกตัวหนึ่งเอาตัวอะไรดีเดี๋ยวหาแป๊บ แน่นอนว่าเน้นน่ารักนะครับขอดูแป๊บหนึ่งนะ ยูริน่ารักไหมคิริเอล คารินไม่เอา โคลอี้โอเค สาวน้อยโคลอี้อีกตัวนะครับโอเคนะครับอันนี้ของพี่นะครับแน่นอนว่าเน้นสาวๆนะครับตั้งแต่ยอนฮีนะครับเอรินนะครับเซอินจูฟี่แล้วก็โคลอี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาใส่เหตุผลกันนะตอนนี้นะครับข้อที่6เนาะทำไมถึงต้องเลือกเป็น top five นะครับแน่นอนนะครับ they are so cute นะครับ น่ารักเหลือเกินนะ <laughs> แล้วก็มีประโยชน์มากนะครับของพี่นะ useful in all content นะครับ นี่นะครับนี่จะเป็นคำตอบของพี่นะครับสำหรับใครที่นึกไม่ออกนะครับก็เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ all of them My waifu นะครับหรือว่าเป็นที่รักของฉันเองนะครับตรงนี้ก็ได้นะครับสำหรับใครที่นึกไม่ออกนะครับ ก็เป็นยังไงดีแล้วแต่นะครับตรงนี้ใครนึกอะไรออกสามารถกรอกได้นะครับใครที่คิดไม่ออกก็สามารถอาจจะเลียนแบบพี่ได้นะครับแต่ว่าก็ ไม่ดีนะครับไม่ดีนะครับเนาะ อ่ะทุกอย่างก็ตามนี้แล้วกันนะครับเน้นน่ารักนะครับก็เดี๋ยวนะ มีนมโตนะครับสำหรับน้องแมวเนาะจำไม่ได้เหมือนกันนะบางคนอาจจะชอบเพราะว่าเป็นโลลินะครับ โลลิคอนนะครับตัวนี้นะหรือไม่ก็นมโตนะครับ ไม่เอาดีกว่าไม่เอาเดี๋ยวพี่โดนแบนเดี๋ยวพี่โดนแบน <laughs> โอเคเอาตามนี้แล้วกันนะครับ They are so cute นะครับแล้วก็มีประโยชน์นะครับนะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับพี่เลยเอาตามนี้แล้วกันต่อไป IGN ของพี่นะครับก็คือ Save Rio นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะใครชื่ออะไรนะครับเซิร์ฟเวอร์ของเราคือเอเชียนะครับไม่ใช่ global นะ ก็เอเชียกับ global นะครับขึ้นอยู่กับว่า ID ของเราเนี่ยสมัครอยู่ที่ประเทศไหนนะครับเขาก็จะ ลงให้เราอยู่ประเทศนั้นไปเลยนะครับมีอีกวิธีหนึ่งนะครับในการดูนะครับก็คือเช็ค00นะครับตรงนี้นะถ้าเป็นภาษาอย่างนี้นะครับเจออย่างนี้เหมือนกับพี่นะครับหรือว่าใกล้เคียงกันนะครับเราอยู่เซิร์ฟเดียวกันคือเซิร์ฟเอเชียนะครับถ้าสมมติว่าไม่มีพวกภาษาจีนภาษาไต้หวันอะไรพวกนี้นะก็น้องอาจจะตีว่าน้องอยู่เซิร์ฟ global ได้นะครับสำหรับใครที่อยู่ประเทศไหนนะครับนะโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นการกรอกง่ายๆนะครับในการทำแบบสำรวจ survey นะครับทั้งหมด8ข้อนะครับใครที่นึกไม่ออกสามารถเลือกตามพี่ได้นะเพราะว่าเราจะได้มีโอกาสเหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะครับ ข้อ1ยอนฮีนะครับข้อ2เอรินนะครับ3ไซอิน4จูฟี่แล้วก็5โครอีนะครับ ก็พยายามอย่ากรอกเลียนแบบไปมากกว่านี้นะครับนะโดยเฉพาะข้อ7นะครับอันนี้เป็น ID ใคร ID มันนะครับจะเนียนๆก็พยายามดูของเราให้ถูกต้องด้วยนะครับ IGN คืออันนี้นะครับนะโอเคนะครับพอถูกต้องแล้วเช็คว่าชัวร์แล้วก็กด submit ไปนะครับ โอเคนะ โอ้ต้องขออภัยนะครับตอนนี้พี่เพิ่งเห็นเนาะตัว ภาษานะครับเมื่อกี้ตอนที่พี่เลือก submit ไปนะครับได้ใส่ตัวที่เป็น Google Play ที่พี่ได้ใช้ไปเนาะมันทำให้เป็นภาษาไทยออกมานะครับเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะต้องใส่ใหม่นะครับอย่างพี่นะครับก็ อย่าลืมกรอกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าจริงๆก็ไม่ต้องก็ได้แหละมันน่าจะได้อยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นภาษาไทยนะครับ ก็ทุกอย่างตามนี้เลยนะครับกรอกครั้งเดียวก็พอนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะไม่ชัวร์กรอกครั้งที่2ก็ได้นะครับนะ นี่นะครับเป็นภาษาไทยนะครับเพราะฉะนั้นลิงก์ที่พี่แปะไว้ให้ก็อาจจะเป็นภาษาไทยด้วยนะครับแต่ว่าตอนกรอกเนี่ยเรายังต้องใส่ภาษาอังกฤษนะอย่างที่พี่เขียนไปเมื่อกี้นะครับชื่อเนี่ยพี่ค่อนข้างมั่นใจว่าจะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าตัวที่เป็นเหตุผลตรงนี้นะครับอาจจะเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับน้องสามารถใส่ที่น้องชื่นชอบไปนะครับนะแต่ว่าถ้าอยากจะชัวร์นะครับพยายามทำภาษาอังกฤษให้ได้นะครับมันจะได้ชัวร์เกี่ยวกับการตอบคำถามอันนี้นะครับแต่ว่าตัวเหตุผลอันนี้นะครับที่เราชื่นชอบอันนี้เขาไม่ได้ซีเรียสนะครับถ้าใส่แล้วมีโอกาสที่จะได้มากกว่าคนที่ไม่ใส่นะครับเพราะฉะนั้นกรอกไปนะครับแบบที่น้อง ชื่นชอบไปจริงๆนะครับนะอันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับในการกรอกแบบ survey นะครับนะสามารถไปอ่านกันได้นะครับ แล้วเรามาลุ้นตัวที่เป็นใบเลือกอัศวิน 5 ดาวไปพร้อมๆกันนะครับกับพี่เซฟนะครับนะโอเคนะครับคลิปในการแนะนำในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ